สวัสดีครับ มาพบกับ Ranger Conqueror นะครับ คลิปนี้นะฮะก็อัดไว้ตอนประมาณสักเที่ยงเที่ยงของวันที่ลงคลิปได้เนาะก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาส่องอัปเดตนะฮะถึงมันจะเปิดเซิร์ฟไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ตามมันเนาะแต่ไม่ใช่ส่องอัปเดตดิเออมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับนี่จะสองร้อย sub แล้วนะทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยว่าฝนจะตก <laughs> ฝนจะตกโอเคครับอย่างแรกเลยนะครับอีเวนต์ เก้าจุดห้า ปีนะฮะโคตรเฟี้ยวเลยครับเปิดแค่หนึ่งตัวนะฮะก็นี่ครับเฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะฮะนี่โอ้ได้เจโบสานะฮะก็เฟี้ยวๆเลยนะครับรอบนี้ใช้แค่หนึ่งตัวนะฮะอย่างต่อมานะฮะตู้กาชานะฮะดาวธาตุแสงนะฮะสายพลังธาตุแสงนะฮะก็ตัวนี้ผมมองว่าขอดู skill หน่อยนะฮะ skill ยกเลิกภาวะมาจากศัตรู stun สี่วิเคลื่อนย้ายศัตรูลงไปแนวหลังอุ้ยทำเป็นเล่นแต่มันไม่มี damage skill อะเชิงเชิงอดูบิสเปล่าวะนึกไม่ออกว่ะเชิงเชิงอดูบิสไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็อันนี้คือ buff buff เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มทักษะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อู้ใช้ได้ใช้ได้แล้วอะไรโอ้พลังแฝงใหม่ไปเรียสมบูรณ์แบบเมื่อปฏิบัติการบริเวณทรงพลังไม่สามารถทำลายได้เป็นเวลาห้าวิโอ้เฟี้ยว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 บอกเลยว่าดีนะฮะดีมากเลยนะฮะโอเคนะฮะก็อันนี้ก็คือคลิปที่ผมจะลงก่อนเป็นคลิป collabo เนาะเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้แล้วก็ตามด้วยคลิปไอบทสรุป collabo ไมกี้นะฮะบทสรุป collabo Tokyo Revengers เนาะอันนี้ขอลงปาดหน้าครับขอขอปาดหน้าลงนะฮะอย่างต่อมาที่ผมที่ผมนึกได้นะฮะนี่ด่านที่ผมฟาร์มทีร้อยมาทุก ไอ ดี นะฮะผมรอสิ่งนี้มานานมากนะฮะก็ไอ้ด่านด่านขนนกเนี่ยมันจะมาช่วง เก้าจุดห้า กับอีเวนต์เต็มครบรอบครึ่งปีกับเต็มปีอ่ะเออด่านขนนกเนี่ยผมเลยรอมานานมากนะฮะอะไรเนี่ยโอ้ยตั๋ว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 สวยเลยครับสวยเลยเดี๋ยวค่อยรับกันอีกทีหนึ่งนะฮะอย่างต่อมานะฮะร้านค้านะฮะผมเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะฮะกับไอแพ็คแพ็คนี้ครับโอ้แพ็คนี้รู้สึกเซอร์ไพรส์กับชีวิตผมมากเลยนะฮะเออผมว่าผมเติมแน่ๆนะแพ็คนี้ผมว่าผมเติมแพ็คนี้แน่ๆแหละครับแล้วก็แพ็คนี้ไม่เติมนะฮะแพ็คนี้ค่อนข้างที่จะกากนะฮะส่วนแพ็คนี้ผมน่าจะเติมนะฮะแพ็คนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่มีแล้วนะฮะเฮ้ยมีสองสี่เก้าอยู่เกียร์เฟสรายวันลงก็ได้แล้วหนึ่งการันตีหนึ่งชิ้นนะฮะอะไรเนี่ยอีเวนต์ฉลอง เก้าจุดห้า ปีได้กบแดงสามตัวแล้วก็กบ hyper สองเก้าเก้า มองว่าปานกลางนะครับถือว่าไม่คุ้มมากแล้วก็ไม่ได้ขาดทุนมากขนาดนั้นการ ranger นี่ของสำคัญอยู่แล้ว แล้วก็ไอฮีอันนี้แหละครับน่าสนใจขจัดจัดเก้าเก้าเก้านะฮะโคตรดีโคตรสวยโคตรคุ้มอ่ะเอาจริงอ่ะผมอาจจะเติมตอนท้ายเดือนก็ได้เนาะสำหรับแพ็คนี้แล้วก็ต้นเดือนผมน่าจะเติมไอแพ็คเอ่อแพ็คนี้กับแพ็คเกียร์นะฮะแพ็คนี้กับแพ็คเอ่อแพ็คอ่าแพ็คนี้เอ้ยผมน่าจะเติมแพ็คสุ่มอุปกรณ์กับแพ็คนี้นะสองแพ็คนี้คู่กันนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยไปหาร้านเติมเอาภายหลังนะฮะส่วนอย่างต่อมานะฮะไออีเวนต์หมุนสล็อตนะฮะผมยังไม่ได้ปั่นสล็อตเลยนะรอบนี้เออผมยังไม่ได้ปั่นสล็อตเลยเอาจริงนี่ฮะโอ้ได้ของดีใช้ได้เลยนะฮะเก้าสิบห้าครั้งนะฮะ mission เคลียร์ mission stage หลักหนึ่งครั้งเราก็ได้แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ blah blah ตามตามกันไปนะฮะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็ดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะโอ้ไวเกินก็ไม่ประมาณนี้สิเราต้องทำให้คลิปมันนานนะฮะโดยการตี พี วี พี นะก็อีเวนต์รอบนี้ผมถือว่าโอ้โคตรดีนะฮะสำหรับผมอะแบบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะหมายถึงอีเวนต์ในร้านค้านะฮะ <laughs> โอ้โอ้คนดูบอกเฮ้ยนึกว่าอีเวนต์แบบเอออีเวนต์แบบทั่วๆไปอะไรนี้ส่วนส่วนผมอีเวนต์ในร้านค้าไอมันมาดูตังกูมันมาดูตังผมทุกคนก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะพูดคุยไปด้วยเลยนะฮะก็เออหลังจากนี้อะทุกคนก็ทุกคนผมอาจจะแบบไอที่ผมได้เคยลงสำรวจโพลไปอะที่ผมจะเลือกทำคลิปเกมอื่นระหว่าง linerangers เกมอื่นแล้วก็เกมอื่นๆนะฮะผลสำรวจออกมาว่าเขาจะให้ผมทำคลิป อาร์ โอ วี เว้ยแต่ตอนนี้ยังโหวตได้อยู่นะผมยังไม่ได้เอาเอาเอาโพลนั้นออกไปนะฮะแต่ว่าอาจจะมองว่าการการแบบยังไงเดี๋ยวนึกไม่ออกเหมือนกันว่ะเออผมจะนึกผมจะแบบเออจะจะทำให้แบบลงคลิปเกมเศรษฐีไปก่อนนะฮะเพราะว่า อาร์ วี อ่ะผมพยายามจะทำคลิปแล้วเนาะแต่ว่าผมก็แหลกๆในเกมมั่งผมก็เลยแบบยังไม่ได้ทำคลิป อาร์ วี นะแต่ว่าแต่ว่ารอผมได้พวก iPhone ก่อนนะฮะผมคุยกับแม่แล้วนะผมน่าจะซื้อ iPhone สิบสองนะฮะมาทำคลิปมาเสริมแกร่งเรื่องคลิปทำช่องนะฮะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนเตรียมรับชมเลยเนาะก็คือผมลง อาร์ วี ตอนไหนก็คือตอนนั้นอ่ะผมได้ซื้อมือถือใหม่แล้วก็อันนี้ก็เข้าใจกันไว้ด้วยนะทุกคนเออส่วนถ้าผมได้มือถือใหม่แล้วผมแต่ว่าผมจะเล่นเล่น ไอ ดี หลัก ไอ ดี เก่าตรงไหนก็เล่นเครื่องเครื่องนี้แหละครับแต่ว่าผมจะเอาบี้ใน i Android อ่ะไปเก็บเอาบี้ไปเก็บไว้ใน Android เนาะแล้วก็ iOS เนี่ยผมจะเล่นไปเลยนะฮะส่วน ไอ ดี หลักเนาะอันนี้ผมหมายถึง ไอ ดี หลักเนาะผมจะเล่น ไอ ดี หลักที่ iOS นะฮะแล้วก็ Android จะเอาไว้เก็บบี้โดยเฉพาะนะฮะก็เอาเป็นว่ากันลั่นนะฮะอันนี้ก็คือกันลั่นก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็ได้วางแผนระยะยาวไว้แล้วเนาะเก็บบี้เรื่องเก็บบี้อะไรประมาณนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะทุกคน อันนี้คลิป อันนี้ผมแค่พูดให้คลิปมันยาวขึ้นเนาะ อันนี้คลิปมันสั้นเกินนะฮะ <laughs> กลัวทุกคนดูจะคิดถึงเนาะ ผมไม่ได้ลงคลิปกันตั้งหลายวัน ไม่แน่นะฮะ วันนี้ผมอาจจะลงสองคลิปก็ได้ หรืออาจจะลงคลิปเดียวทั่วๆไปเหมือนทุกๆวันนะฮะ โอเค อันนี้ก็ต้องดูสถานะของคลิปก่อน อาจจะ พี วี พี สัก สองสาม เกม แล้วก็ แล้วก็อาจถ้าคลิปมันไม่นานมากก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปพ่วงเสริมไปให้ด้วยเลยละกันนะฮะ เพื่อเป็นการแบบ เออ ให้คนดูหายคิดถึงหน่อยนะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปตั้ง สามสี่ วันเนี่ยทุกคน เออ เข้าใจ เข้าใจนะฮะ ไม่ไม่ดิ ผมก็ลงคลิป ไอ ดี สี่ ไปแล้ว เออ ไม่ได้ลงคลิป สามสี่ วันอะไรบ้าบอ ลงคลิป ไอ ดี สี่ ไปแล้วเนาะ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปลงคลิปบทสรุป Tokyo Revengers ด้วยเนาะ เย็นนี้ก็เจอกันนะฮะ สำหรับคลิปบทสรุป Tokyo Revengers ส่วนคลิปนี้ก็อาจจะลงสักบ่าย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 สาม อาจจะลงสักบ่ายสามถึงสี่โมง แล้วราวนั้นไม่น่าจะเกินนั้นนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ประมาณนี้กันดีกว่านะฮะ ก็สรุปนี่นะฮะ โดนดูดตังค์แน่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ผมน่าจะโดนดูดตังค์ไปสักประมาณ พันสี่ร้อย นะฮะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ